ใช่ค่ะ
ให้ทั้งตัวเลยเนาะ
ขายทั้งตัวไปเลยค่ะ
นี่
เราไม่ถอดหัวลูกค้าไว้ค่ะ
ไม่ถอดหัวไปนะ เจโม
วันนี้ไข่แมงดาอ่าขาดตลาดตัวเอง
ไม่ได้ขาดครับ
ช่วงเนี้ย อืม
มรสุมเข้า
ใช่
ของทะเลค่อนข้างหายากนะครับ
ขนาดปูม้าบางทีก็ยังหายากเลยลูกช่วงเนี้ย ได้ ได้เลยจ้า
รวมมิตรเผ็ดน้อยต่ออีกหนึ่ง
จ้ะ อือหือ
นี่ เรื่องซอยขอให้บอกเจ๊โมนะ
จ้ะ
<laughs> ใช่ไหมเจ๊โม
แน่นอนค่ะ
นี่ดูลีลาการซอยซะก่อน
ต้องไปฟาดกับเจ๊กีค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยววันไหนต้องเอามาเจอกันวันนึง
ใช่แล้ว
Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้มเด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์ ไอ จี Facebook สั่งเลยค่ะ แล้วจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่หาดวอนนะหาดวอนนะนี่น้ำทะเลนะเราอยู่ชายทะเลนะครับยามกลางคืนเลยนะวันนี้เราจะพามาดูนะเจ๊โมนะส้มตำยำแซ่บนะร้านอยู่ด้านหลังนี่นะ นี่เดี๋ยวดูร้านเจ๊โมนี่ ไหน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 นี่ร้านเจ๊โมอยู่นี่นะครับนี่อยู่หาดวอนนภานะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆในร้านกันนะว่าวันนี้มีเจ๊โมมีเมนูอะไรเด็ดบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มไปเลยเจ๊โมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจอกันอีกแล้วนะ
ค่ะ
โอ้โหตำกันยันไฟดับไฟสะเทือนเลยนะตำจนไฟแลบไฟดับไปเลยนะโอ้โห
ไฟดับลูก อือหือ
เอา
ตำไฟดับเลย
อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นตำหอยแครงค่ะ
ตำหอยแครงในครกก็จะมืดๆหน่อยนะตำจนไฟดับนะครับ
อะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ รับเลยค่ะ คุณแม่ทานอะไรดีคะส้มตำยำจ้า อร่อยทุกอย่างค่ะคุณแม่
นี่นะไม่ได้มาหาเจ๊โมนานนะวันนี้มาแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะเจ๊โมแล้วนะ
ตรงไหนเอ่ย
น่ารักทุกตรงครับนี่
แป้งเสร็จหรือยังคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปด้านนี้ไปด้านนี้
จ้ะ อ่ะลูกอ่ะ ยังไม่เสร็จรอหอยก่อนนะคะ
รอหอยน้องแป้งเหรอ
รอหอยจากน้องแป้งค่ะ
แต่น้องแป้งพี่หนุ่มดูหอยหน่อยหอยใหญ่ไหมวันนี้น้องแป้งน้องแป้งหอยใหญ่ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู
โอ้
่
ยน้องแป้งหอยใหญ่
เออ
สวัสดีน้องแป้งสวัสดีครับ นะผู้ช่วยเจโมนะครับ
เอาน้ำมาลูก เอาน้ำมาลูก พอละเอานั้นใส่มา โอเค
นี่ไปแล้วตำหอยแครง นะวันนี้เรามาอยู่กันที่หาดวอนนะครับหาดวอนนภานะ นี่ดูลีลาการตำเจโมซะก่อน ไม่ธรรมดานะน้ำปลาร้าหอมฉุย
เสร็จแล้วค่ะตำหอยแครงยั่ว
นี่
ๆลูกสาวเสร็จแล้วค่ะลูกแปดสิบบาทจ้า ลูก
อันนี้เป็น
หอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ พริกยังตำสดเหมือนเดิมนะเจโมนะ
สดเหมือนเดิมค่ะสดทุกครกค่ะ
อืม
ไปเลยค่ะ
นี่บีบมะนาวกันสดๆเห็นๆนะ ถ้าสดกว่านี้ก็ต้องจากต้นแล้วนะเจโม
ใช่แล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวไปดูหอยไปดูหอยเจโมใหญ่ไหม
วันนี้หอยใหญ่ค่ะวันนี้หอยใหญ่
ไหนดูหน่อยเจโม ขอดูหอยหน่อยโอ้ย
อ่าไปเลยตัวยำอวบเลย
โอ้ยใส่แบบไม่ยั้ง ดูน้องแป้งคนไปดูน้องแป้งคน นี่น้องแป้งเขายังกลัวหอยเจ็บเหมือนเดิม ต้องค่อยๆคน <laughs> นี่น่าทานน่าทาน
แล้วเราก็จะใส่หอมเจียวภูเขาไฟค่ะ
นี่โอ้โห
นั่นแหละค่ะ
นี่ใส่ประชดใครหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าค่ะเป็น
ปกติใช่ไหม
texture ของร้านอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
โอนใช่ไหมลูกพร้อมเพย์เลย
นี่ต่อด้วยอะไรครับเจ๊โม
อ๋อ น้ำจิ้มสามรสค่ะ ให้ลูกสาวเขาสั่งพิเศษ
อ๋อ อ๋อลูกค้าสามารถสั่งได้ถ้าอยากกินเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างนี้
สั่งได้ ได้ค่ะ
สั่งได้
สั่งได้เลย
นี่นะ อยากกินน้ำจิ้มแซ่บๆก็มาสั่งเจ๊โมได้นะ
แซ่บได้เลยค่ะ ตามใจลูกค้าเลย
แบบนี้เจ๊โมคิดเท่าไหร่ครับ
โอ้ยเขาไม่คิดค่ะ เพราะว่าเขาสั่งไปแล้วลูกค้าสั่งไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเพิ่มขอเพิ่มอ๋อแสดงว่าน้ำจิ้มแซ่บ
เพิ่ม น้ำจิ้มแซ่บ <laughs> ใช่
สดหมด สดจนหมด <laughs> นี่นะเจ๊โมไม่คิดเงินเพิ่มด้วย ใจดีน่าดูน่ารักเหมือนเดิมนะน้องสาวเรานะ
ยั่วๆเลยค่ะ
อืมยั่วๆเลยนะครับ เอาที่ร้านมีคอหมูย่างด้วยเหรอเจ๊โม
มีสิคะกำลังย่างขึ้นค่ะ
นี่เดี๋ยวดูนี่
ร้อนๆเลย
นี่ มีคอหมูย่างด้วยเอามาทำอะไรครับ
คอหมูย่างจิ้มได้จะทำเป็นน้ำตกได้ค่ะ
จิ้มแจ่วน้ำตกได้
ได้เลยค่ะ
นี่เจ๊โมก็จะให้แบบนี้นะไม่คิดเงินเลยนะครับ
ค่ะ มาเลย
นี่น้องสาวคนนี้ใจดีเหมือนเดิม
อ่ะพี่สอนให้ลูกค้าหน่อยลูก
ต่อด้วยยำอะไรครับเจ๊โม
ยำปูม้าค่ะใส่ปลาร้ายั่ว
ยำปูม้าปลาร้ายั่วๆนะครับ
ๆใช่แล้วค่ะ
ไม่รู้ว่ายำกับเจ๊โมเนี่ยยั่วกันนะวันนี้นะ <laughs> นี่ เจ๊โมจะเป็นคนทำน้ำยำอย่างเดียวนะ
ค่ะ
น้องแป้งก็เป็นคนเตรียมวัตถุดิบ
ใช่แล้วค่ะ อยู่กับหนูไงลูก ยั่วๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ
อืม
เสด็จเลย ยั่วๆเลยค่ะ
เลิศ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  หุยปูม้าตัวใหญ่มากนี่นะ
วันนี้ม้าใหญ่ค่ะ
น้องแป้งกลัวเจ็บอีกแล้ว
มาแป้งกลัวปูเจ็บ
กลัวปูเจ็บนะ
เปล่าหรอกมันใหญ่กว่ามือน้องแป้ง
<laughs> นี่ตัวใหญ่มากนะไหนไหนดูหน่อย นี่โอ้โหตัวใหญ่มากนะ
ช่วงนี้มีของใหญ่เข้าค่ะ
อืม
ของเล็กไม่ค่อยมีช่วงนี้
แมงดาขาดเหมือนกันไหมครับ
ขาดเหมือนกันค่ะขาดตลาดค่ะไม่มีของเลย
นะเหมือนกับชลบุรีเลยขาดเหมือนกัน
น่าจะได้มาเขาน้องเขาบอกว่าน่าจะได้ สิ้นปีจะมีของ
สิ้นปี โหยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันไม่มีของอ่ะพี่หนุ่ม
เอาคนนกคนคน อืม
เยอะๆค่ะ
นี่ทำมานานแล้วนะยังกลัวมันเจ็บอีกนะ <laughs> อย่าแซวหนูสิ อืมเรียบร้อย นี่เดี๋ยวดูวัตถุดิบก่อนนะครับนี่ ปูใหญ่มากวันนี้นะอืม
ร้อยห้าสิบลูก พร้อมเพย์เลยครับศูนย์เก้าห้าครับ ใครใส่ปลาร้า
ต่อด้วยยำ
หอยนางรมแครงค่ะ
หอยนางรมแครงนะครับ
ปลาร้าเหมือนเดิมลูก สอง พริกครกกับโคกค่ะ
พริกครกต่อครกนะครับ
มาเลย หมดแล้วค่ะ ปลาร้ายั่วๆค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ signature ปี๊บค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ
อือหือ
มาค่ะแคงแม่ช่วย
ลมแคงลมแคลง
อันนี้ใส่ปะ หอยไม่ตายค่ะหอยดิ้น
<laughs> หอยไม่ตาย นี่
เยอะๆเลยหอมไหมลูก โอเค
น่ากินมากนะ
ตามด้วย
หอมเจียวภูเขาไฟ
หอมเจียวภูเขาไฟ
นี่ เป็นเซตเป็นชุดเลยนะ นี่ต่อด้วย
กุ้งสุกค่ะ ปลาร้าค่ะ ดับแรกพริกก่อน มะนาวปลา ปลา น้ำตาลทราย ผงชูรสตามด้วยปี๊บ เบาๆ
อือหือสีน้ำยำนะ
ใช่ค่ะต้องเลิศค่ะ
นำมาเที่ยวหาดวอนนะครับแนะนำเลยนะร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะ ที่รสชาติโดนมากนะครับ
อ่าลูกสาว
มาบางแสนตอนไหนก็ต้องแวะมานะครับ
ใส่ เห็ดให้น้องด้วย
นี่ อือหือยั่วยั่ว
ไม่ต้องใส่ลง มาเลยค่ะมาลูก อือหือ
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย ยั่วๆจ้า ได้ค่ะ
นี่ต่อด้วยยำ
วุ้นเส้นค่ะ
ตามใจลูกค้า ลูกค้าเลือกใส่เลยใช่ไหม
ใช่เลย อ่าวุ้นเส้นยอปลาหมึกแล้วก็เห็ดขาวลูก
วุ้นเส้นยอปลาหมึกเห็ดขาว
ใช่ค่ะ วุ้นเส้นยอหมึกเห็ดขาว
นี่นี่เดี๋ยวดูลีลาการบีบมะนาวเจ๊โมนี่
อ่ะลูกสาว
นะจะกินสุกกินดิบนะสามารถบอกเจ๊โมได้นะ
ลวกได้เลย
อยากกินปูสุกก็ทำได้นะ
ใช่ค่ะ
กุ้งสุกปูสุกได้หมดนะครับ
ได้หมดเลย
เจ๊โมบอกได้หมดถ้าสดชื่นนะ นี่ อันนี้เป็นยำตามสั่งเลยนะ ลูกค้า request มานะว่าอุ้ย นี่
แล้วก็วึบ
วุ้นเส้น จุกๆเลยนะเมนูนี้นะ
อ่า หมึกจุกๆไปเลย ลูกสาวเสร็จแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะอาเจ๊
หนึ่งร้อยบาทจ้า
ขอโอนจ้า
พร้อมเพย์เลย พี่แป้ง พี่แป้งทำปูม้าให้ลูก
ต่อด้วย
ตำปูม้าค่ะ
ตำปูม้านะปูม้าเป็นปูไซส์ใหญ่เลยนะครับใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้ทั้งตัวเลยเนาะ
ขายทั้งตัวไปเลยค่ะ
นี่
เราไม่ถอดหัวลูกค้าไว้ค่ะ
ไม่ถอดหัวไปนะ เจ๊โม
วันนี้ไข่แมงดาอ่าขาดตลาดตัวเอง
ไม่ได้ขาดครับ
ช่วงเนี้ย อืม
มรสุมเข้า
ใช่
ของทะเลค่อนข้างหายากนะครับ
ขนาดปูม้าบางทีก็ยังหายากเลยลูกช่วงเนี้ย
เอายำรวมมิตร
ได้ ได้เลยจ้า
รวมมิตรเผ็ดน้อยต่ออีกหนึ่ง
จ้ะ อือหือ
นี่ เรื่องซอยขอให้บอกเจ๊โมนะ
จ้ะ
<laughs> ใช่ไหมเจ๊โม
แน่นอนค่ะ
นี่ดูลีลาการซอยซะก่อน
ต้องไปฟาดกับเจ๊กีค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยววันไหนต้องเอามาเจอกันวันหนึ่ง
ใช่แล้ว <laughs> จกโคกค่ะ
ฮะ
จกกีค่ะ
จกกีจกคก <laughs> จะสู้เขาได้ไหมล่ะเจ๊โม
รอเลยล่ะคะ
เออความสวย
ลูกก็ลูกแล้วค่ะฟาดเลย
<laughs>
อันนี้จะเป็นยำรวมนะคะใส่ปลาร้าไหมลูก
อันนี้เป็นยำรวมนะครับ
ไม่ใส่ปลาร้าเผ็ดพอดีเนาะ ไม่ใส่พริกเลย
พริกน้อยพริกน้อย
อีกกระมังนะ
ไม่เอาพริกเลย
ไม่เอาพริกเลยตาย
ไม่เอา <laughs>
เดี๋ยวแม่หากระมังใหม่ก่อน
เปลี่ยนกระมังใหม่ให้เลยถ้าไม่พริกนะ เปลี่ยนกระมังก็ต้องเปลี่ยนทัพพีด้วยนะ
หาก่อนลูกแป๊บนึง
<laughs>
เดี๋ยวแม่ล้างให้แป๊บนึง
นี่เปลี่ยนกระมังใหม่เลยแบบไม่พริกนะนี่นะ
ไม่ปลาร้านะคะ
ยำขัดใจแม่ค้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เราทำตามลูกค้าเลย
แต่ถ้ายำไม่พริกนี่จะทำยากกว่ายำพริกนะ
เนาะ
<laughs> ใช่ นี่
ไม่พริกนะคะ ลูกค้า request มา
ไม่พริกนะครับ
ไม่พริกไม่ใส่เลย
นี่ลีลาการบีบมะนาวนะ
เอาลงไป มานะคะ
มาต่อตำปูม้าทั้งตัวเลย
ปูม้าค่ะ ยั่วๆค่ะ
หืมปลาร้าหอมลมตีมาปลาร้าหอมชื่นใจ
นะคะ ล้นกล่องค่ะ
จุกล้นกล่องไปเลยนะเจ๊นะ
ปูตัวใหญ่มาก
นี่ไปแล้ว
ยั่วๆปิดกล่อง
เดี๋ยวไปต่อที่ยำรวม นี่กำลังลวกอยู่นะครับ โหมีหอยแครงด้วยมีปลาหมึก มีไส้กรอกกุ้ง
โอ้ ใส่ให้หมดเลย
สารพัดเลยนะครับนี่ เอาให้จุกกีกันไปเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเจ๊กีสะดุ้ง
<laughs>
อะไรลูก
อืม นี่ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ
ทั้งหมดเป็นสามร้อย
เดี๋ยวนี้ขอบคุณน้องแป้งมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณน้องผู้ชายนะครับเจ๊โมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ